สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับ คลิปนี้มาดูกันนะครับว่าคุณทัศนีจากสุพรรณบุรีส่งเหรียญอะไรมาขายนะครับ นี่นะครับใส่ซองมาเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ มาเช็คกันดูเลยนะครับ เช็คกันให้ดูกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวตัดให้ดูเลยนะครับว่าส่งมาขายได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วเหรียญแบบไหนที่สามารถส่งมาขายได้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ นี่ใส่ซองมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้แกะให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ถ่ายบันทึกคลิปไว้ด้วยเป็นหลักฐานนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า ส่งมาสองเหรียญนะครับ ส่งมาสองเหรียญ ส่งเหรียญมาพร้อมกับ <coughs> เลขที่บัญชีนะครับ อ่า นี่นะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ มาดูเหรียญกันเลยนะครับ เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ สภาพผ่านการใช้งานรับซื้อเหรียญละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ อ่า เหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ สภาพผ่านการใช้งานรับซื้อเหรียญละสามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับก็ดูก่อนใช้นะครับ ขายได้จริงๆนะครับ ผมเพจผมช่องผมเน้นรับซื้อเหรียญที่พบเจอกันได้จริงๆ พบเจอกันได้บ่อยนะครับ ราคาอาจจะไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสน แต่ว่าเจอกันบ่อย ส่งมาขายกันได้เกือบทุกวันนะครับ เหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ จำนวนการผลิต หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญ เจอแบบนี้ขายได้นะครับ นี่นะครับ ห้าบาทปีสี่หก เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ จำนวนการผลิต เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับ สภาพผ่านการใช้งานรับซื้อเหรียญละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเจอปีสี่หนึ่ง สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ รับซื้อขั้นต่ำเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ ย้ำนะครับว่าจะต้องไม่ผ่านการใช้งานนะครับ รับซื้อขั้นต่ำห้าร้อยบาท ถ้าเป็นปีสี่หนึ่งนะครับ อันนี้ปีสี่หกนะครับ เหรียญที่เราพบเจอได้บ่อย ส่งมาขายกันบ่อยมากนะครับ ผมทำคลิปบ่อยๆ รีวิวบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามีส่งมาขายกันจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือคุณทัศนีจากสุพรรณบุรีส่งมาขายนะครับ สองเหรียญ รอรับเงินได้เลยนะครับ ส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชี เดี๋ยวผมโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ การันตีไม่ต้องทำใบรับประกัน รับซื้อจริง ติดต่อได้ ส่งมาขายได้จริงๆนะครับ ใครที่มีเหรียญแบบที่รับซื้อ ถ่ายรูปชัดๆ ส่งมาทางข้อความเพจ หรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ผมจะทยอยตอบกลับให้นะครับ